สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยววันเนี้ยวันนี้เราจะมา เปิดกล่อง <laughs> เฮ้ยใจเย็นเราไม่ได้ทำคลิปตลกอะวันนี้เราจะมาเปิดกล่องอันนี้กันนะคะ เป็นไอเทมใหม่ Majolica อันนี้เขาทำขึ้นมาเนื่องในโอกาส
10 ปีค่ะของมาจอ
10 ปีของมาจอที่ญี่ปุ่น
ใช่
แล้วมันก็จะเป็นคอลเลคชันสปริง 2013
อืม อือหือ
ซึ่งน่ารักมาก
มาก
เปิดมาได้ของมาเสร็จแบบ
กรีดแตก
กรี๊ดอะดูดิมันเป็นหนังสือ เป็นรูปเล่มเป็นหนังสือแบบนี้เห็นไหมเหมือนหนังสือสามารถสอดไว้
คือทำมาเป็นหนังสือ
แล้วพอเปิดมาข้างใน
ก็เป็นหนังสือ อ้าว ไม่ให้ดูก่อนว่ามันก็เป็นหนังสือจริงๆคือมีอะไรที่แบบ
<laughs> ใช่ เป็นหน้าหน้า
นี่ดู
เลิศปะล่ะ ซูมหน้านางแบบชาตินี้จะมีปัญญาเห็นแบบนี้ไหม สวยมาก จะเป็นแบบมันเป็นเดือน February ด้วยแหละ มันก็จะเป็นหวานหวาน
อืม
ผู้หญิงผู้หญิง
มาก
สุดยอดค่ะ
แล้วก็
เฮ้ยแต่เขาทำสวยจริงๆ หนังสือแบบเป็นกระดาษด้านๆ ใช้เช่ากระดาษด้าน
ใช่
ซึ่งอ่านออกทั้งหมดเป็นภาษาญี่ปุ่น
<laughs> อ่านเอาทั้งหมด
อโน
มีอะไรก็ถามมา
<laughs> อยากรู้อะไรถามได้
<laughs> ตอบไม่ได้เลย
ไม่เดี๋ยวเราจะดูที่ตัวผลิตภัณฑ์ให้ แล้วก็จะเจาะช่องแบบนี้ อลังมากอะ่ะ แล้วของก็จะอยู่ข้างใน แล้วก็เดี๋ยวจะเทหกเราถือไว้นิดนึง
นี่ ชืด
อันนี้คืออะไร แหวนปะ
ใช่แหวน
เราแอบโชว์แหวน
เพราะว่าจริงๆคือได้มาพร้อมกันแต่ว่าเราเปิดไปแล้ว
อันนี้เรามาแอบเปิดทีหลัง
ใช่ ลืมบอกไปเพิ่งไปกินข้าวกันมาค่ะ
แหวน
เลยมาแวะห้องทราย
มาทำรายการนอน
<laughs> มานอน
พักผ่อนก็เลยใช้ทำงานถ่ายวิดีโอด้วยกันนะคะ
<laughs>
เฮ้ยแหวนสวยมากอะ เป็นแหวนแบบ
เราก็ได้อันนี้เหมือนกัน
มันด้านๆเอ้ามันมีอย่างอื่นด้วยเหรอ
มีไม่รู้ <laughs> อะไรวะพูดเลยวันนี้
อะไรอะเฮ้ย
พูดจางงเมาราเมน
แหวนอลังมาก สวยอะ ของทั้งหมดมีกี่ชิ้น สูงนิดนึงค่ะ เผื่อแผ่ผู้อื่นบ้าง
คือแพ็กเกจจะออกเป็นสี
ชมพูเนาะ ตัดทองชมพู
ชมพู ชมพูทองค่ะเบาๆ ไม่ได้ออกชมพูมากมันจะแบบมีเลื่อมๆวิ้งวิ้งอะไรอย่างงี้ นี่ให้ดูอันนี้หมดแล้วแหละ
หมด
คือถึงหมดไม่ให้ดูกล่อง
ไม่กล่องข้างใน
ป่าปื้มกล่องมาก
เราจะต้องเก็บกล่องนี้ไว้
คือรายละเอียดแบบว่าดูดี
สวยมาก
มีแบบบุ
ทุกหน้า ซึ่งกล่องนี้เราก็จะ
เต็มที่กับชีวิตมากคือ
เก็บไว้ใส่อย่างอื่นต่อ
ขนาดกระดาษรองเดี๋ยวให้ดูดูดิ <laughs> เนี่ย
<laughs> อวดกันตั้งแต่
เขาบอกว่า ขี้อวดมาก
กระดาษรองเฮ้ยแต่มันสวยจริงๆ อยากจะเก็บเอาไว้ห่อของอ่ะ
คือถ้าเป็นผู้หญิงที่ชอบความเยอะความจุกจิกรายละเอียด
ความเยอะ
ด่าตัวเอง
ถูกของเยอะชอบอะไร
ก็จะแบบชอบอะไรแบบนี้มาดูทีละอย่างนะคะ อันนี้น้ำเหนอน้ำเหนอ
ตลก
มันเป็นเคสค่ะ
เป็น
ใส่
แป้ง
แป้ง
ออกมาเฉพาะคอลเลกชันนี้เนาะ
ใช่ ดูดิ
พกแล้วอยากจะหยิบขึ้นมาเติมอะ
เออก็เติมกันตลอดเวลา
อลังอะแล้วโฟกัสแต่หน้าเรานะ <laughs> โฟกัส
<laughs>
เห็นลายวันนี้ไหม ซึ่ง
ไม่มีนะเคสเฉย
มาเป็นเคสเฮ้ยแต่ไม่เคสมันสวยจริงๆ ซึ่งก็ซื้อเป็นแป้ง refill ใส่ได้ไง
ๆอืมอือฮึราคาเท่าไหร่เนี่ย
400 บาทนะคะ 400 บาทเท่านั้น เฮ้ย เราเหมือนกันกับซื้อวันนี้นะคะ
<laughs> ทีวีไดเรกเปล่าไม่ใช่
ราคา 400 บาทไม่ใช่ ก็หาซื้อได้ตามมาจอริก้ามีทั้ง
เพราะ บอกเพราะว่าถ้าเราพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็มีคนถามอีกมันเท่าไหร่ใช่
ราคาเท่าไหร่อย่าถามนะ
<laughs> โอเคบอกไปนะจ๊ะ
อันนี้ เดี๋ยวสิราคาเท่าไหร่แล้วหาซื้อที่ไหน มาจอมีตามห้างทั่วไปเลยค่ะ Watsons Boots ในห้างก็มีเคาน์เตอร์นะคะ
ก็มาจออ่ะ เออมาจอ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นบอกไปยัง
อาจจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น เราบอกว่ามัน
<laughs> ภาษาภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นคงเป็นแบรนด์อิตาลีมั้ง อ่ะ มาดูนี่ดีกว่า
ก็เมาราเมน
อันนี้ที่เราเห็นบ่อยก็จะเป็นตัวมาสคาร่าซึ่งอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ เป็นตัวชื่อยาวมากอะ Majolica Majorca Lash Expander Age Meister
อ่านไป
สีดำนะคะ ตัวนี้สีดำตัวนี้ หัวแปรงมันจะเป็นแบบหวีหวี ไม่รู้จะเห็นไหมอะ จะโฟกัสแต่หน้าเราใช่ไหม <laughs> ตัวแปรงจะเป็นแบบหวีนะคะ เขาบอกว่าตัวเนี้ยเพิ่มความงอนยาว ถ้าใส่จำไม่ผิดจะยาวขึ้น 4 มิลอะ พระเจ้ายาวถึงหัวคิ้ว
อืม
<laughs> แต่มาสคาร่ามาจอใช้เราชอบนะ
อืม
เล่นอะ
ชอบตัว ที่ชอบตัว Lash King ได้ใช้ปะ
อ่ะลาชิงใช้
เออเอออันนั้นก็เจ๋งอันนั้นก็เจ๋ง
มันจะต่อขนตาให้ยาวโดยที่มันยาวแบบไม่เป็นขาแมงสาบอะมันจะขึ้นไปเป็นเส้นแบบพลิ้วๆ
อืม เออ อันนี้เราแกะได้ปะวะ
ตัวนี้ ก็ชอบ แกะได้ค่ะ
พูดไป
แล้วมันลือแกะอ่ะ ได้มาสคาร่าแล้ว
แกะของชาวบ้าน
มาสคาร่าตัวนี้นะคะ 490 บาท แล้วก็ตัวนี้จะเป็น มูจะโฟกัสแต่หน้าเราจริงๆแหละ
นี่มันฉีกอะ
<laughs> Majolica Majorca Lash Jelly Drop นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ทาก่อนตกแต่งขนตาจะช่วยบำรุงให้ขนตามัน หนาขึ้น ยาวขึ้น เป็นตัวบำรุงขนตานั่นเองเหมือนเซรั่ม
นี่เป็นเซรั่มเหรอ
ใช่ 390 บาท แอบดูหน่อยดิตัวนี้ไม่เคยเห็น
แกะเลยแกะเลย
ยังไม่เคยออกมา ยังไม่เคยมีออกมาเนาะ ตัวบำรุงขนตาเพิ่งเคยเห็นอันนี้ค่ะ โฟกัสเถอะ เยี่ยม
ปิ้ง
นี่นะคะ เรามาดูข้างใน
ต้องใส่ sound effect เอง
เอ้ย เฮ้ย
อืม
เป็นตุ่มๆ
เคยเห็นบางแบรนด์เขาจะมีเป็นแบบ เป็นฟองน้ำจิ้มจิ้มแต่อันนี้ก็เออ
เออ อันนี้เป็นตัว ใช่ เป็น
ต้องลองต้องลอง
แปรงหัวแปรงแบบตุ่มๆอ่ะ แล้วก็เป็นใสๆนะคะ คือเจลบำรุงนั่นเอง
แกะแกะมันฉีกแหละ <laughs> วันนี้เราไม่ทำงานให้ใจพูดอะ
ฉีกไปเลยไหม ไปฉีกขนาดนี้แล้ว
<laughs>
ก็ถ้าจะแกะขนาดนี้แล้วก็แกะไปเลย อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
จริงๆของเราเปิดที่หน้า Fanpage ไปแล้วนะ
มาจอโรแมนติก้าเอ็ม เป็นน้ำหอม
อืม
เฮ้ย ขวดสีสวยอะ เป็นชมพูแบบ
ก็คือน้ำหอมของมาจอนะคะขวดจะเป็นแบบเนี้ยแพ็กเกจจะเป็นแบบเนี้ยแต่เขาจะเปลี่ยนสี
แค่สี ตามแต่ละคอลเลกชัน
เปลี่ยนสีแล้วแต่คอลเลกชัน
หวาน
หวาน
แต่ว่าก็มีติดแบบ fruity
หวานเออ
ไม่ ไม่ใช่หวานแบบ ไม่ใช่หวานหวานแบบ
เออ ไม่ไม่
ดูสนุกอะดูสดใส
เออเออเออ
เป็นผู้หญิงสดใสสดใสมากกว่า เออ ตอนแรกเรานึกว่าคอลเลคชันนี้จะเป็นแบบ
เออไม่เอียนนะไม่ได้เอียนอ่ะไม่เอียนไม่เอียน
หวานไม่เอียนไม่เอียนไม่เอียน ไม่เอียน
แต่น้ำหอมมันเป็นความชอบส่วนบุคคลอ่ะต้องไปลองดมเอง
โอเค อันนี้ดีกว่า Majolica Majorca The Little Humming Book อันนี้เป็นเบอร์1ถ้าจะแกะมาขนาดนี้แล้ว
ฉีกเหอะ <laughs> ฉีกเหอะ
เดี๋ยวนะตะกี้เราลืมบอกน้ำหอม
400กว่าบาท
590 บาท
อ้าวเหรอ
อ่านนิดนึง
ก็โตด
590 บาทค่ะ
เออ
อันนี้อายแชโดว์นะคะ ก็ 590 บาทเช่นกัน น่ารักมาก เป็นหนังสือ เหมือนอันนี้เขาจะเป็นคอนเซปต์แบบ
เออใช่
หนังสือเนาะ
คอนเซปต์มีไหนล่ะอืม
ทำไมมันจะไม่มันพยายามโฟกัสหน้าของเราเย้ เป็นหนังสือแบบนี้
เปิดเลย
เปิดปุ๊บ คาดด้วยริบบิ้นนะคะ เฮ้ย สวยมาก เขายังไม่ได้แกะ เขายังไม่เห็น เพิ่งเห็นนี่แหละ
เราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
ตื่นเต้นไปด้วยดิเฮ้ย
เออ
อันนี้ไม่เคยเห็น
เจ๋งมาก
เฮ้ย แต่มันน่ารักจริงๆ
น่ารักมาก
มันเหมือนหนังสื
เวอร์ไปเวอร์
อนิทานภาพอะ
ใช่ค่ะคือเขาเรียกว่าอะไรคอลเลกชันเนี้ยเขาจะมาออกมาเป็นมีกิมมิค
เฮ้ย
เล็กๆเป็น book เป็นอะไร
เฮ้ย น่ารักจริงๆ แล้วก็มาถึงหน้าที่เป็นอันนี้ ตัวนี้มันมีตัวครีม shadow
อือฮึ
มีเป็นอายแชโดว์แบบที่เป็นเนื้อ powder เนื้อฝุ่น แล้วก็มีลิปกลอสด้วย
ใช่
ก็คืออันเดียวสามารถพกแล้วก็แต่งตาและแต่งปากได้เลยอายแชโดว์ของเขาจะเป็นสีออกเป็นเขียวมิ้นมิ้น
พกได้เลยอืม swatch เลยดีกว่า swatch ให้ดูเลย
มาป้ายไปเลย จะป้ายอะไรเล่น
ล้างมือแล้วนะ
จ้า
ไม่เห็นว่ะเดี๋ยวนะแป๊บนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราไปซูมใกล้ๆนะ
อืม
แล้วอันนี้เป็นตัวครีม
อ่ะ
ครีมมันจะออกเป็นอมม่วงเนาะ
อ่ะเอาครีมไป
อ่ะเขาป้ายครีมกับไอ้นี่ให้ดูแล้วกัน ครีมกับ เฮ้ยครีมชัดมาก ครีมเนื้อสีแน่นแน่นไปนะ รอซูมนี้นึง ซูมเถอะ ขอร้อง มาไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหลนิดนึง มันจะเป็นสีแบบพาสเทล
ใช่สีพาสเทลนี้สีชมพูนี้สีเขียวนะคะ
ไม่ใช่แบบ ครีม shadow สีแน่นมากตกใจแตะทีเดียวอ่ะ
แน่นแน่นแน่น
อันนี้นะคะเป็นตัวครีม shadow โฟกัสหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล ตัวนี้ครีม shadow จะออกเป็นน้ำตาลอมม่วง จะไม่ได้น้ำตาลซะทีเดียว แล้วก็อันข้างๆนะคะ จะเป็นลิปกลอส ลิปกลอสเป็นโทนอมชมพู นี่
แต่สีก็ชัดนะ
ชัดนะถือว่าเป็นคอลเลคชันที่สีแบบ
แล้วก็ไอตัวที่เป็นอายแชโดว์นะคะ ที่สวอตให้ดูอ่ะ มันจะเป็นวิ้งนะ เนื้อมันจะวิ้งแต่ไม่มี glitter นะคะ ไม่ได้มีเป็นกาก
เป็นเนื้อมุกอะ
วิ้งวิ้ง
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นกากเพชรใหญ่ๆ
<laughs> ไม่ใช่ glitter เถอะ
เรียกกากเพชรอย่าเรียก glitter เลยเรียกกากเพชร
มันเป็นเนื้อแบบมุกละเอียดละเอียด
จะได้เห็นภาพไง
เป็นมุกละเอียด
อันนี้จะเป็นละเอียดละเอียดวิ้งวิ้งนะคะดูหน้าวาว
อย่างนี้คือแต่งกลางวันแล้วมันดูไม่เวอร์ดีนะ
ใช่ใช่
เนาะ สวยงามที่ชอบมากคือแพ็กเกจ
ชอบแพ็กเกจ
จริงๆอ่ะใช้ชอบแพ็กเกจอย่างเงี้ยมากกว่าพลาสติกนะมันตกแล้วมันไม่แตก
จริงจริงแล้วมันบางด้วยอ่ะ
ตก
มันแบบพกง่ายใช่
พกไปไหนก็ดูแบบ น่าถือ น่ารักอ่ะ นี่เราเล่นหมด
หมดยังจ๊ะ หมดแล้ว
<laughs> หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
มาซะเฮ้ยยืดยาวแล้วอะ <laughs> โอเค หวังว่าคลิปนี้จะ
จะทำหนังสั้นกัน <laughs> ไปแล้ว
มาเล่นตลกกันให้ดู <laughs> 10 นาที
ง่วงนอนละ
โอเค ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ
บายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณ Majolica สำหรับคอลเลกชันนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย